ไปย่างเลาะกันก็ได้ย่างส่ง <laughs> ส่งกันดิ
เดินไปดู นางงามสาวไทยครับ เขาประกวดนางงามครับ อยู่ข้างในนู่นครับ อยู่ตรง นี่ ตรงข้างในละ เดินเดินไปอีกนิดๆจะถึงครับตอนนี้ ช่วงนี้กำลังเดินในถนนอยู่
อืม
กำลังเดินในถนนถนนรถครับ จะถึงจะถึงเวทีแล้วครับ อ่าจะถึงแล้วจะถึงแล้ว อยู่ซ้ายมือนะครับ เดินไปอีกอ่าดูหน้าเวทีครับน้อ นะครับตอนนี้ก็กำลังประกวดอยู่นะครับ
ที่ที่บอกความสามารถและสิ่งสิ่งนี้จะทำให้ก๊อตได้รับตำแหน่งในค่ำคืนนี้ค่ะ แล้วว่าก๊อตทำได้เพราะก๊อตเชื่อมั่นในตัวเองค่ะว่า I believe that I can make my dream come true and I believe that I can do you can do it too. ฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำความฝันให้เป็นจริงได้ และฉันเชื่อว่าคุณก็ทำได้ หนูก็ทำได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะคำถามหมายเลขสองนะคะ ต่อไปค่ะหมายเลขสามลูก หมายเลขสามนะคะจะได้คำถามนะคะจากพี่ต่อสลันพรของเรานะคะประธานกรรมการห้างหุ้นส่วนจำกัด ตำยำร้อยล้าน
อยากจะถามว่าถ้าค่ำคืนนี้คุณเลือกที่จะลอยกระทงกับคนได้หนึ่งคน คุณจะเลือกใครเพราะเหตุใด
ค่ะถ้าหากน้องวิวได้เลือกลอยกระทงกับคนได้หนึ่งคนนะคะ แน่นอนค่ะว่าน้องวิวต้องเลือกลอยกับคุณแม่แน่นอนค่ะ เพราะว่าตั้งแต่สามปีที่แล้ววิวไม่ได้ลอยกับครอบครัวเลย เพราะว่าต้องอยู่บนเวทีนี้วิวจึงอยากลอยกับครอบครัวค่ะ เพราะว่าความกตัญญูเป็นสิ่งที่ทุกคนพึงมีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ผ่านไปแล้วนะครับสองคำถามกับสองสาวงามครับประโยค
นะคะเรามีข่าวดีนะคะสำหรับผู้ที่ไม่ได้เข้ารอบนะคะ
ครับ
อย่าเพิ่งกลับบ้านนะลูกผู้ที่นี่ไม่ได้เข้ารอบเดี๋ยวไปรับค่ารถได้ที่ กองอำนวยการจัดงาน
ครับผม
นะคะผู้ที่ไม่ได้เข้ารอบนะลูกนะ ไปรับ
อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับอย่าเพิ่งรีบกลับครับ
อ่า เสร็จแล้วไปรับค่ารถ
ใช่ครับเรามี
ได้เลยนะคะที่กองอำนวยการของเรานะคะ อันนี้เป็นข่าวดีลูกมาแล้วก็ต้องได้เงินกลับบ้านนะลูกอ่ะต่อไปค่ะหมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขสี่ คุณจะได้คำถามนะคะจากคุณภูดิต สิทธิ์อมรโสภิตนะคะแชมป์ส้มตำลีลาระดับประเทศและ makeup artist อิสระค่ะ
ครับผมคำถามนะครับ อยากจะถามคุณว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไร ในการนำเงินใส่ลงไปลงไปในกระทงนะครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการนำเงินใส่ลงไปในกระทงครับผม
ค่ะ แน่นอนค่ะว่าการที่เราเอ่อการที่ผู้คนนำเงินใส่ลงไปในกระทงแล้วลอยลงไปในแม่น้ำใช่ไหมคะอาจจะเป็นความเชื่อที่ว่าใส่ไปเท่าไหร่เราจะได้กลับมามากขึ้น แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ การที่เรานำเงินลงไปเนี่ยมันไม่ได้สร้างความมันไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับสังคมเลย เพราะว่าหนึ่งนะคะ ของมีค่าตรงนั้นนะคะ ได้จมหายลงไปในน้ำโดยที่เราไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้สองนะคะ เงินตรงนั้นอ่าการที่มันมีมูลค่าค่ะ แต่ว่าตัวเงินมันหายไปมันทำให้เกิดอ่าเงินเฟ้อได้ค่ะ ตรงนี้มันสำคัญมากๆเลย เพราะฉะนั้นอยากจะให้ตระหนักถึงการใช้เงินอย่างมีสตินะคะ เงินมีไว้ใช้ทำอะไรใช้ ถ้าเราอยากจะลอยกระทงอย่างมีความเชื่อและศรัทธาตั้งใจ กระทงนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรมันอยู่ที่ความตั้งใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ต่อไปหมายเลขห้าค่ะ